ผมที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อก็ได้จัดพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลนะครับครบห้ารอบหกสิบปีนะครับให้แก่รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ครับ ที่วัดกลางสุรินทร์ตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเพื่อก็ได้จัดพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบห้ารอบนะครับหกสิบปีสามสิบแปดพรรษานะครับให้แก่พระครูปริยัติกิจธำรงนะครับเพิ่นเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์และเจ้าอาวาสวัดกลางจังหวัดเอ่อวัดกลางสุรินทร์นำนะฮะที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยแหละครับ โดยภายในงานนะครับกับมีนายพิจิตรบุญท่านครับเพิ่นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการและกับผู้แทนองค์กรต่างๆพร้อมทั้งพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากนะฮะนี่คือภาพบรรยากาศนะครับผมว่าพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียงกับเขาร่วมพิธีในเทื่อนี้นำนะฮะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายพ่อออกแม่ออกกับไปหลากหลายนะครับ และก็มีพระพรหมวชิระธีรคุณครับเพิ่นเป็นเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำนะครับ สำหรับพระครูปริยะปริยัติกิจธำรงครับเพิ่นกับนามเดิมว่าสมหวังวิ่งร่ำนะครับเพิ่นเกิดเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกครับที่ตำบลกระหาดอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับเมื่อวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดณพัทธสีมาวัดแจ้งบุรพาตำบลเป็นสุขอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ โดยเพิ่นนะครับก็มีพระครูวรรณรังสีโสพลครับเป็นพระอุปัชฌาย์และก็มีพระครูบริหารธรรมคุณครับเป็นพระธรรมขออภัยครับเป็นพระกรรมวาจาจารย์นะครับพร้อมทั้งพระครูขันติวิโรจนคุณครับเป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับโดยเพิ่นได้รับฉายาครับว่าอัคคเสโนนั่นเองนะฮะ